สวัสดีครับ พบกับเซลล์จืดจากเพจ Mitsubishi ขอนแก่นฟรีดาวน์รถง่ายกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Sport Mode ซึ่งปกติแล้ว Sport Mode จะอยู่ใน TRITON และ PAJERO เกียร์อัตโนมัติ เราสามารถเข้า Sport Mode เพื่อเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองตามใจชอบ เช่น เราอยากใช้เกียร์สูง หรือใช้เกียร์ต่ำ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราลงเขา แล้วเราต้องการ Engine Brake จากเครื่องยนต์เพื่อลดภาระของเบรก เราก็สามารถเข้า Sport Mode เพื่อลดเกียร์หรือถอนเกียร์ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในเวลาที่เราต้องการเร่งแซง เราก็สามารถเข้า Sport Mode แล้วก็ถอนเกียร์ลงมา 1-2 เกียร์ได้ทันที เพื่อเร่งรอบให้ได้ตามใจชอบของเรานะครับ มาดูวิธีการใช้งาน Sport Mode กันนะครับ ปกติแล้วเวลาเราขับรถเกียร์อัตโนมัติ เราจะใช้เกียร์ D ใช่ไหมครับ เราสามารถเข้า Sport Mode ง่ายๆ เพียงแค่ผลักคันเกียร์มาด้านขวา ที่หน้าจอเราจะสังเกตเห็นตำแหน่งเกียร์ในปัจจุบัน ตำแหน่งเกียร์จะถูก control ด้วยสมองกลของตัวรถ ถ้าเราต้องการลดเกียร์ลง ก็เพียงแค่ดึงคันเกียร์ลงมาแล้วก็ปล่อย นั่นคือการลดเกียร์หรือถอนเกียร์นะครับ สังเกตว่าตำแหน่งของเกียร์ก็จะลดลงจากเกียร์ 5 กลายเป็นเกียร์ 4 แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มเกียร์ก็ทำตรงข้าม นั่นก็คือผลักคันเกียร์ขึ้นแล้วก็ปล่อย ตำแหน่งเกียร์ก็จะถูกเพิ่มขึ้น 1 ตำแหน่งเสมอ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ว่า ECU ของรถเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วรอบ เช่น ถ้าเราขับด้วยความเร็วสูง แล้วเราพยายามถอนมาเหลือสักเกียร์ 2 หรือเกียร์ 1 เนี่ย ECU จะไม่ยอมทำตามนะครับ เราสามารถเข้า Sport Mode ได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอนคันเร่ง ในกรณีนี้ผมเข้า Sport Mode แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ 5 แล้วผมก็ถอนเกียร์ลงมาเหลือเกียร์ 4 สังเกตว่ารอบจะพุ่งขึ้นสูงนะครับ เมื่อเราแซงพ้นแล้ว เราก็สามารถที่จะเพิ่มเกียร์ไปเป็นเกียร์ 5 หรือเกียร์ 6 ได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งาน Sport Mode ในการเร่งแซงนะครับ ขอบคุณ FC ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะพยายามเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ